สวัสดีค่ะ มารยาทไทยนะคะ ถือเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของไทยนะคะ ที่บุคคลทั่วไปนะคะ ควรฝึกปฏิบัติให้เหมาะสมกับกาลเทศะนะคะ ซึ่งก็จะครอบคลุมครอบคลุมไปถึงกิริยาวาจา ไม่ว่าจะเป็นการรับส่งสิ่งของ ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การยืน การนั่ง หรือการนอนนั่นเองนะคะ กิจกรรมต่อไปนี้นะคะ ก็จะเป็นการ สาธิตฝึกปฏิบัตินะคะ ในรูปแบบการปฏิบัติของ มารยาทไทยนะคะ ในท่าปฏิบัติในรูปแบบต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการไหว้ การกราบ หรือการทำความเคารพพระมหากษัตริย์นะคะ ซึ่งก็จะมี ผู้แสดงสาธิตการปฏิบัตินะคะ ก็จะประกอบไปด้วยนางสาวศิริลักษณ์มีเชื้อนะคะ บรรณารักษ์ปฏิบัติการห้องสมุดประชาชนอำเภอหัวหิน และนางสาวทองคำยินดีนะคะ ครูกศนตำบลหนองแกนะคะ ซึ่ง มาให้ความรู้ในครั้งนี้นะคะ ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
การประนมมือเป็นการแสดงความเคารพ ใช้ในการสวดมนต์ ฟังพระสวดมนต์ ฟังธรรมเทศนาขณะสนทนากับพระภิกษุ รับพรจากผู้ใหญ่ และรับความเคารพจากผู้มีอายุน้อยกว่า โดยการกระพุ้มมือเล็กน้อย ให้นิ้วทั้งสองข้างชิดกัน ฝ่ามือทั้งสองประกบเสมอกัน แนบหว่างอก ปลายนิ้วเฉียงขึ้นพอประมาณ แขนแนบลำตัวไม่กางศอก ชายและหญิงปฏิบัติเช่นเดียวกัน การไหว้สามระดับ การไหว้แบบไทยเป็นการแสดงความเคารพตามระดับของบุคคล โดยการประนมมือทั้งสองคือยกขึ้นจรดใบหน้า แบ่งเป็นสามระดับคือ การไหว้ระดับที่หนึ่ง การไหว้พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ รวมทั้งปูชนียสถาน ปูชนียวัตถุ ที่เกี่ยวกับพุทธศาสนา ในกรณีที่ไม่สามารถกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ได้ โดยประนมมือยกขึ้นพร้อมกับค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้แนบส่วนบนของหน้าผาก สำหรับหญิง ให้ถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งตามถนัดไปข้างหลัง ครึ่งก้าว และย่อเข่าลงพอสมควร รวมกับยกมือขึ้นไหว้ การไหว้ระดับที่สอง การไหว้ผู้มีพระคุณ ผู้มีอายุมาก และผู้ที่เคารพนับถือ เช่น ปู่ ย่า ตา ยาย พ่อแม่ ครู อาจารย์ โดยประนมมือยกขึ้นพร้อมกับค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดปลายจมูก ปลายนิ้วชี้แนบระหว่างคิ้ว สำหรับหญิงให้ถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งตามถนัดไปข้างหลังครึ่งก้าว แล้วย่อเข่าลงพอสมควร พร้อมกับยกมือขึ้นไหว้ การไหว้ระดับที่สาม การไหว้บุคคลทั่วไปที่เคารพนับถือ หรือผู้ที่มีอายุมากกว่าเล็กน้อย โดยประนมมือยกขึ้นพร้อมกับค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดปลายคาง ปลายนิ้วชี้แนบปลายจมูก สำหรับหญิงให้ถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งตามถนัดไปข้างหลังครึ่งก้าว การไหว้ทั้งสามระดับสำหรับหญิงอาจใช้การยืนตรงไหว้แบบไม่ต้องย่อเข่าก็ได้ ทั้งนี้ควรเลือกปฏิบัติให้เหมาะสมตามความสมควรแก่โอกาส การกราบ เป็นการแสดงความเคารพอย่างสูง แบ่งเป็นสองลักษณะคือ หนึ่ง การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ สอง การกราบผู้ใหญ่ การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ เป็นการใช้อวัยวะทั้งห้าของร่างกาย สัมผัสกับพื้นคือหน้าผากซึ่งเป็นตัวแทนส่วนบน มือและข้อศอกทั้งสองเป็นตัวแทนส่วนกลาง เข่าทั้งสองเป็นตัวแทนส่วนล่าง ชายนั่งคุกเข่าท่าเทพบุตร ปลายเท้าตั้งตรง ตัวตรงหลังตรง ปลายเท้าและส้นเท้าชิดกัน นั่งบนส้นเท้า เข่าทั้งสองห่างกันพอประมาณ มือทั้งสองวางคว่ำเหนือเข่าทั้งสอง นิ้วชิดกัน หญิงนั่งคุกเข่าท่าเทพธิดา ปลายเท้าราบ ตัวตรง ปลายเท้าชิดกัน นั่งบนส้นเท้า มือทั้งสองวางคว่ำเหนือเข่าทั้งสอง นิ้วชิดกัน การกราบแบ่งเป็นสามจังหวะ จังหวะที่หนึ่ง ยกมือขึ้นในท่าประนมมือ จังหวะที่สอง ยกมือขึ้นไหว้พร้อมค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดระหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้แนบส่วนบนของหน้าผาก จังหวะที่สาม ทอดมือทั้งสองลงพร้อมกัน ให้มือและแขนทั้งสองข้าง ราบลงกับพื้น พร้อมกับค้อมตัวลงให้หน้าผากจรดพื้นระหว่างมือทั้งสองข้าง ชายศอกทั้งสองข้างต่อจากหัวเข่าราบไปกับพื้นหลังไม่โก่ง หญิงศอกทั้งสองข้างค่อมครอบหัวเข่า เล็กน้อย ราบไปกับพื้นหลังไม่โก่ง ทำทั้งสามจังหวะให้ครบสามครั้ง โดยนับจังหวะคือ อัญชลี วันทา อภิวาท และยกมือขึ้นไหว้ในท่าไหว้พระ ปล่อยมือลงวางคว่ำเหนือเข่าทั้งสอง ในท่าเตรียมกราบ จากนั้นเปลี่ยนอิริยาบถตามความเหมาะสม การกราบผู้ใหญ่ การกราบผู้มีพระคุณ ผู้มีอายุมาก และผู้ที่เราเคารพนับถือ ผู้กราบทั้งชายและหญิงนั่งพับเพียบ ทอดมือทั้งสองข้างลงพร้อมกัน ให้แขนทั้งสองค่อมเข่าที่อยู่ด้านล่าง เพียงเข่าเดียว มือประนมตั้งกับพื้น ค้อมตัวลงให้สันจมูกแตะส่วนบนของมือที่ประนมในขณะกราบ ไม่กระดกนิ้วมือขึ้นรับหน้าผาก กราบเพียงครั้งเดียวไม่ต้องแบมือ การคำนับ การคำนับเป็นการแสดงความเคารพแบบสากลของชายหญิง ให้ใช้ได้เมื่อแต่งเครื่องแบบ และไม่ได้สวมหมวก โดยยืนตัวตรง เท้าชิดกัน ชายปลายเท้าห่างกันเล็กน้อย หญิงส้นเท้าและปลายเท้าชิดกัน มือปล่อยไว้ข้างลำตัว ปลายนิ้วกลางแตะตะเข็บกางเกง หรือกระโปรงด้านข้าง ค้อมช่วงไหล่และศีรษะลงเล็กน้อย แล้วเงยหน้าขึ้นในท่าตรง การถวายความเคารพพระมหากษัตริย์ การถวายความเคารพแบบโบราณราชประเพณี การถวายบังคมเป็นการถวายความเคารพพระมหากษัตริย์แบบโบราณราชประเพณี โดยก่อนที่จะถวายบังคมทั้งชายและหญิงต้องอยู่ในท่าเตรียม นั่งคุกเข่า ปลายเท้าตั้งนั่งบนส้นเท้า มือทั้งสองวางคว่ำเหนือเข่าทั้งสอง ชายนั่งแยกเข่าเล็กน้อย หญิงนั่งเข่าชิด การถวายบังคมมีสามจังหวะคือ จังหวะที่หนึ่ง ยกมือขึ้นประนมมือระหว่างอก ปลายนิ้วตั้งขึ้นต่ำกว่าคางเล็กน้อย แขนแนบลำตัวไม่กางศอก จังหวะที่สอง ทอดมือที่ประนมลงพร้อมค้อมตัวเล็กน้อย สายตามองตามหัวแม่มือ วาดมือขึ้น พร้อมเอนตัวไปข้างหลัง พองาม ให้ปลายนิ้วหัวแม่มือและปลายนิ้วชี้จรดหน้าผาก มือทั้งสองไม่แยกจากกัน เงยหน้าขึ้นเล็กน้อย จังหวะที่สาม วาดมือที่ประนมลง พร้อมค้อมตัวและใบหน้ากลับลงมาอยู่ในจังหวะที่หนึ่ง ทำสามจังหวะให้ครบสามครั้ง และจึงลดมือลงวางคว่ำเหนือเข่าทั้งสองข้าง ใช้ในกรณีที่ชายหรือหญิงไปถวายบังคมร่วมกัน ถ้าเป็นหญิงหรือกลุ่มหญิงล้วนให้ใช้วิธีการหมอบกราบ การหมอบกราบเป็นการถวายความเคารพพระมหากษัตริย์ลงมาถึงพระบรมวงศานุวงศ์ในโอกาสที่เข้าเฝ้า โดยนั่งพับเพียบเก็บปลายเท้า หมอบลงให้ศอกทั้งสองข้างถึงพื้น ค่อมเข่าที่อยู่ด้านล่างเพียงเข่าเดียว ประสานมือไม่ก้มหน้า เรียกว่าท่าหมอบเฝ้า เมื่อจะกราบประนมมือพร้อมกับก้มศีรษะลง ให้สันจมูกแตะส่วนบนของมือที่จะประนม เมื่อกราบแล้ว นั่งในท่าหมอบเฝ้าอีกครั้งหนึ่ง แล้วทรงตัวขึ้นนั่ง ในท่าพับเพียบตามเดิม การถวายความเคารพแบบสากล การถวายความเคารพแบบสากลใช้กับพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ ให้ใช้วิธีถวายความคำนับ โดยค้อมตัวต่ำพอสมควร หญิงใช้วิธีถวายความเคารพแบบย่อเข่าที่เรียกว่าถอนสายบัว แบ่งเป็นสองแบบคือ หนึ่ง แบบสากลนิยม ยืนตรงหันหน้าไปทางที่ประทับวาดเท้าข้างใดข้างหนึ่งไปข้างหลังเล็กน้อยตามถนัด พร้อมกับย่อตัวลง ลำตัวตรง หน้าตรง สายตาทอดลง ปล่อยแขนทั้งสองข้างแล้วยืนตรง สอง แบบพระราชนิยม ยืนตรงหันหน้าไปทางที่ประทับ วาดเท้าข้างใดข้างหนึ่งไปข้างหลังเล็กน้อยตามถนัด พร้อมกับย่อตัวลงขณะที่วาดเท้าให้ยกมือทั้งสองข้างขึ้น วางประสานกัน บนหน้าขาเหนือเข่า ค้อมตัวเล็กน้อย ทอดสายตาลงเสร็จแล้วยืนตรง